ลิปนี้พาเพื่อนๆมาฟังยอดสตรีมประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งข่าวเมาส์ข่าวลือนะคะแม่ๆเขาไปทราบอะไรมาก็ไม่รู้สินะให้จับตามองกันให้ดีๆก่อนอื่นนะคะต้องฉีดยาเรื่องนี้กันหน่อยแม่ๆเขามาฉีดยาเราอีกแล้วนั่นก็คือเป็นแฟนคลับน้องลิซ่านั่นเองนะคะคือไม่รู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้แต่แม่ๆแฟนคลับมีการฉีดยาเอาไว้บอกว่าสวยมากเร็วๆนี้พร้อมกับอีโมจิรูปดาวนะคะอะยังไงยังไงซึ่งโพสต์นี้มีคน quote ออกไปสองร้อยห้าสิบแล้วนะคือน่าจะมีหลายคน quote แล้วก็ปักหมุดถึงสี่สิบหกเลยแปลว่าหลายๆคนต้องอยากรู้อยากเห็นจริงไหมคะมันจะเป็นอะไรล่ะคะเพื่อนๆงานนี้จะมีอะไรให้เราได้จับตามองเห็นไหมคะหน้าไทม์ไลน์คือแตกแตนนะคนที่มีการ quote ออกไปค่ะงานนี้รอจับตามองได้เลยค่ะแม่ซึ่งช่วงนี้แอดได้ยินข่าวลือมานะเพื่อนๆสิ่งแรกก็คือมีการสงสัยเพราะว่าน้องลิซ่าอยู่กับคุณยูจินชูเวนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นพี่ๆ staff เกาหลีบินไปปารีสที่มี moment ด้วยกันกับน้องลิซ่าล่าสุดนั่นเองค่ะแล้วก็หลายคนก็มองว่ามันอาจจะมีงานอะไรสักงานแหละนอกจากนี้ก็มีข่าวลืออีกนะว่าน้องลิซ่าจะ collab กับแม่เมแกนดีซอลเลียนอันนี้เป็นข่าวลือนะแต่ว่าสำหรับพี่แฟนคลับที่มาโพสต์ล่าสุดนี้นะแอดไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะเอาเป็นว่าเป็นการฉีดยาแล้วกันนะคะแต่ใดๆคือเพื่อนๆจะได้เห็นทั้งยอด bookmark ยอดทวิตออกไปนะจ๊ะทุกคนนั้นตื่นเต้นค่ะก็คือ quote ออกไปไว้ก่อนดังนั้นอีฉันก็มองว่ามันจะต้องเป็นเรื่องราวดีและก็ปังเวอร์แน่นอนใช่ไหมเพื่อนๆจับตามองให้ดีๆค่ะและก็ล่าสุดค่ะทีมงานนี่เขาก็บอกว่าตื่นเต้นนะคะที่จะได้ชม perform ของน้องลิซ่าบนเวทีอีกครั้งนั่นก็คือเป็นทีม Marketing พี อาร์ บุการีนั่นเองนะคะอัปเดต ไอ จี Story งานนี้ต้องช่วยกันโหวตแล้วนะคะเพื่อนๆเหมือนว่าเขาจะจับตามองเช่นกันนะคะเนี่ยนอกจากนี้ค่ะยังพาเพื่อนๆมาฟังยอดสตรีมประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มจากชาร์ต Artist ก่อนนะคะแม่ Daily Top Artist Global ปรากฏว่าประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนั้นน้องลิซ่าเปิดตัวด้วยอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ค่ะตกลงมาถึง สิบเอ็ด อันดับเลยนะคะแม่งานนี้เราต้องมาร่วมกันสตรีมให้น้องลิซ่ากันเยอะๆเช่นเดิมนะส่วนของประเทศไทยค่ะน้องลิซ่าอยู่อันดับที่หนึ่งค่ะโรซาเลียอยู่อันดับที่สองจากนั้นค่ะเป็นยอดสตรีมกันบ้างนะจ๊ะประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมระดับ global ก่อนนะคะมีทั้งน้อง New Woman ค่ะและก็น้อง Rockstar New Woman อยู่ด้านบน Rockstar อยู่ด้านล่างค่ะเริ่มจากระดับ global ของน้อง New Woman ก่อนนะคะวันนี้เปิดตัวด้วยอันดับที่ ยี่สิบสาม ตกลงมาสองอันดับด้วยยอดสตรีมแบบกรองแล้ว สามล้านหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง สตรีมส่วนของประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะด้วยยอดสตรีม เจ็ดแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม สตรีมต่อมาค่ะมาชมน้อง Rockstar กันบ้างนะคะระดับ global น้อง Rockstar เปิดตัวด้วยอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตกลงมาหนึ่งอันดับด้วยยอดสตรีม หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า สตรีมแบบกรองแล้วส่วนของประเทศไทยน้อง Rockstar เปิดตัวอันดับที่ห้าค่ะตกลงมาหนึ่งอันดับด้วยยอดสตรีม สองแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปด สตรีมแอดต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ